ช่วงหน้าห้ามพลาด ทึ่งสุดยอดอาชีพนักซ่อม พี่สมเกียรติ ช่างซ่อมกระบอกตั๋วรถเมล์ที่อู่ทุกสายรู้จักเขาดี ช่างน้อย นักซ่อมร่มใหญ่ขวัญใจแม่ค้าตลาดนัด คนนี้เขารับซ่อมให้ถึงที่ พี่โต้งร้านพรหมนิมิตล้อแม็กบิน ดุ้ง แตก เก่าเกระอย่าทิ้ง เขาทำให้ปิ๊งเหมือนใหม่ใช้งานได้
มาถึงเบรกสุดท้ายในรายการเนี่ยนะครับถ้ายังตื่นเต้นไม่หายที่จะรวบรวมเรื่องน่าทึ่งเนี่ยนะครับเอามาไว้ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันนะครับคุณอาฮะ
วันนี้จะเป็นอาชีพนำเสนอเกี่ยวกับอาชีพนักซ่อม
ดีครับดีอาโนตดีครับดีฮะดี
นะ ซ่อม นี่จะมาซ่อมโทรศัพท์อะไรเนี่ย
ฮะ
ทำอะไร
ก็จะโทรหาน้องพี่ๆที่เขาเป็นอาชีพนักซ่อมไหมครับอาโนตฮะร้านพรหมนิมิต
แกซ่อมอะไรเนี่ย
อันนี้
พี่ต้อง
ซ่อม แม็กนี่พี่โต้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ดิเสียงพี่โต้งเสียงพี่โต้งพี่โต้งน้องภาคกับอาโนตนะครับ
ครับผม
อาโนตทักทาย
ครับผม
ครับว่าไงครับน้องภาคครับ
นี่อาโนตทักทายเร็ว
เป็นไงคุณต้อง
ครับ
กิจการดีไหม
สวัสดีครับสวัสดี เจริญรุ่งเรืองลุกมากเลยครับตอนนี้ครับ
เป็นยังไงพี่โต้งวันหนึ่งรับลูกค้ากี่รายได้ครับพี่
วันช่วงนี้ก็ประมาณสัก20-30 รายอะครับ
โอ้โห
โอ้โห
มันเยอะเยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะไหมครับพี่
เมื่อก่อน10 รายฮะตอนนี้ก็ประมาณเนี้ยฮะ20-30 รายเนี่ยฮะเราทำเท่าที่ทำไหวครับ
โอ้โหต่อวันเลยครับ โอ้โหครับผมแล้วเขาบอกบ้างไหมครับว่ามาทำร้านพี่โต้งเนี่ยเพราะได้ดูรายการ Made in Thailand นะครับพี่
ใช่ครับเยอะมากเลยครับ
เยอะมากเลย
วันที่ออกอากาศนี่คนโทรศัพท์สายโทรศัพท์แทบไหม้เลยครับ
พี่โต้งฝากอะไรถึงทีมงาน Made in แล้วก็คนที่ดูอยู่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับก็ขอขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะฮะกับรายการ Made in Thailand
ครับ
ที่ช่วย ทำให้ร้านผมมีชื่อเสียงได้อะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากจริงๆครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ
พวกเราก็ยินดีมากนะพี่โต้งเดี๋ยวพวกผมจะไปทำล้อนะ
มาเลยครับ
นะ
ไม่มาทำก็มานั่งเล่นได้ครับร้านนี้ยินดีต้อนรับครับ
โอ้ย นี่
นี่
ยาวยาวไปอย่างนี้ยาวไป
นี่เดี๋ยวจะจัดให้
ครับผมอ่ะฮะพี่โต้งขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่
ที่เราเพิ่งคุยจบไปเมื่อกี้นะครับนั่นคือพี่โต้งจากร้านพรหมนิมิตนั่นเองนะครับสังเกตไหมครับคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าเรื่องไหนที่เรานำเสนอออกไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆคนที่ได้ดูรายการของเราเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เขาเนี่ยนะครับได้รู้จักเรื่องที่เรานำเสนอไปอย่างพี่โต้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่รู้จักของแฟนรายการของพวกเราไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ แค่ออก Made in Thailand เท่านั้นนะครับร้านดังเลยเอางี้อ่ะใช้คำว่าดังเลยดีกว่า
ยังมีซ่อมอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยฮะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมร่มนะครับหรือว่าจะเป็นการซ่อมกระบอกตั๋วรถเมล์นี่จะเป็นยังไงไปดูเลยครับกับสุดยอดอาชีพนักซ่อม
เชิญเลย
ไทยทึ่ง
สุดทึ่งรวมอาชีพนักซ่อม อาชีพที่เมดไทยแลนด์เคยนำเสนอนะครับแต่ละอาชีพนี่ต้องมีมุมที่แปลกและก็แตกต่างโดยเฉพาะอาชีพที่หาคนทำยากครับบางอาชีพนี้ก็ไม่คิดว่าจะมีคนทำแต่ก็มีนะครับด้วยเหตุผลที่เราคิดไม่ถึงว่าทำไมเขาถึงคิดทำครับซึ่งเราก็ได้รวบรวมมาให้ชมกันในวันนี้ครับอย่างอาชีพนี้ครับนักซ่อมร่มแม่ค้าตามตลาดครับ จะมีสักกี่คนครับที่ตะเวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปซ่อมร่มแบบนี้ครับกับพี่น้อยช่างซ่อมร่มใหญ่ขวัญใจแม่ค้าอ่ะเราลองไปดูฝีมือของเขากันครับ
ผมช่างทำร่มช่างน้อยครับ
ร่มอันหนึ่งใช้เวลากี่นาทีครับพี่
ถ้าเปลี่ยนผ้านี้จะใช้เวลาประมาณสัก20กับ25นาที
จะหนักมาขนาดไหนก็ซ่อมได้หมดแล้วนะพี่เนาะ
ผมก็ประยุกต์ได้
สาหัสไหมงานนี้
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่เนาะแค่เปลี่ยนผ้าเลยนะซ่อมอันหนึ่งราคาเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเป็นร่มเปลี่ยนผ้าผมคิดราคา 480ซ่อมให้ด้วยนะ
อุ้ยถูกนะ ไปซื้อใหม่มันเท่าไหร่นะ
900ครับ
อุ้ยแพงนะฮะ ครึ่งครึ่งเลยนะ เปลี่ยนมันจะต่างจากเดิมเลยมันก็เหมือนเดิมเลยพี่น้อย
เพราะข้างในมันใหม่ไง
โอ้โห มันซื้อใหม่เลยอ่ะ
ใช่
นี่เสร็จยังฮะ
เหลือเย็บเชือกข้างใน
ปึ๊บ ปึ๊บ ปัดจบนี่พี่ทำนี่มา10 กว่าปีนี่เคยไปเรียนที่ไหนมาไหมฮะ
ที่บ้านผมมันมีโรงงานทำร่มภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางตะวันออกตะวันตกผมก็ไปมาหมดลาวกับเขมรผมก็ไปลุยมาแล้ว
แทนโอ้โหเสร็จเรียบร้อยเลยครับร่มโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมด้วยจากอันเดิมนี่แบบนี้โอ้โหพี่น้อยนี่คือแบบเก่านะฮะ
แบบเดิม
นี่เปลี่ยนสภาพเป็นแบบนี้เลย
ได้
โอ้โหราคาเท่าไหร่ครับ
480 บาท
480 บาท
ไม่มีธุระอะไรก็เรียกแกมาบ่อยนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
จ้า
ลุงซ่อมบ่อยฮะที่นี่
ซ่อมบ่อยจ้ะ
ซื้อคันหนึ่งนี่แพงเนาะ
ล้ม ซื้อคันใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็1,200
แต่ซ่อมนี่ถูกกว่า
ซ่อมถูกกว่าแล้วก็เปลี่ยนผ้าแค่มีแค่เปลี่ยนผ้า
ไม่กี่ร้อย ครับ
ร่มพังร่มเสียไม่ต้องทิ้งคิดถึงช่างน้อยทำร่ม Make in Thailand ครับ
มาต่อกันที่อาชีพช่างซ่อมล้อแม็กครับกับพี่โต้งแห่งร้านพรหมนิมิตวงเวียน 22 ครับ
จริงๆก็คือตอนแรกเนี่ยอยากจะประหยัด
ครับ
แต่งรถแล้วไม่มีตังค์
อ๋อ
เป็นของเก่าเนี่ยมันถูกกว่าเยอะไงฮะแล้วเราก็
ครับผม
เอามาทำขึ้นมาให้สวยไปส่งใครก็ทำแล้วไม่ดีเราก็เลยมานั่งทำกันเองเลย
ทำเองเลย
ทำเองเลยฮะ
คุณผู้ชมอาจจะผ่านการซ่อมแซมด้วยฝีมือของพี่โต้งแทบทุกล้อเลยไม่ว่าล้อรถที่คุณขับจะมีสภาพยังไงจะขูดขีดเป็นรอยจะเปรอะเปื้อนคราบเกลือคราบสนิมหรือว่าเบี้ยวคดยังไงลองมาถึงมือพี่โต้งแล้วเนี่ยนะครับรับรองว่าหายห่วงเพราะว่าพี่โต้งเขาซ่อมได้ทุกล้อแล้วก็ทุกรุ่นด้วยเรียกว่าถ้าเข้ามาเก่าแค่ไหนออกไปเนี่ยเหมือนซื้อล้อใหม่มาใส่ให้กับรถคุณเลยทีเดียวครับมีแบบไหนบ้างไหมที่แบบวิกฤตถึงขนาดซ่อมไม่ได้
ก้านล้อแม็กขาดเลยเงี้ย
ครับผม
ถึงจะดูน้อยแต่ว่าซ่อมไม่ได้มันเป็นจุดอ่อนเลยฮะจุดอ่อนของล้อ
นอกจากนี้เนี่ยพี่โต้งใช้ระยะเวลาทำเนี่ยนะฮะต่อคันประมาณกี่วัน
โดยทั่วไปจะประมาณ1วันเสร็จฮะประมาณ
ครับผม
7-8 ชั่วโมงโดยทั่วไปถ้าเป็นเคสแบบต้องพ่นสีหรืออะไรแต่ถ้าเป็นเถลอกนิดหน่อยเนี่ยก็ให้นั่งรอไปเลยฮะ
ครับ ครับ ก็คือจบและก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนการเจียล้อเนี่ยนะครับ นั่นก็คือการเสริมเนื้อของล้อแม็กปะเข้าไปที่รอยขูดหรือว่าแตกหักนั่นเองเพื่อให้เนื้อของล้อแม็กเนี่ยนะครับได้เต็มวงและก็สมบูรณ์ในขั้นตอนการทำนะครับก็ค่อนข้างละเอียดและก็ยุ่งยากพอสมควรเลยทีเดียวครับแต่เพื่อความต้องการของลูกค้าเนี่ยนะครับพี่โต้งบอกว่าไม่มีปัญหา
เครื่องจักรตัวนี้ค่อนข้างแพงฮะ
ตัวนี้
ตอนนี้จะค่อนข้าง 7 ล้านครับ7
ประมาณเท่าไหร่ได้ครับพี่
ล้านครับ
โอ้โหสีสวยมากเลยนะฮะ
ครับ
ใสมากแบบนี้เนี่ยพี่โต้งเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะต่อวงนะฮะราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับ ครับ 800-900 บาทครับผม
800-900 บาทต่อวงเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
และอาชีพนี้ไม่หยิบมาให้ชมอีกครั้งเห็นจะไม่ได้ละครับเพราะใครจะคิดว่าครับกระบอกตัวรถเมล์ที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงเนี่ยครับ
อ้าวขึ้นเลยครับขึ้นเลยชิดในหน่อยครับชิดในหน่อย
กระบอกตัวรถเมล์นะครับ ลำพังหาร้านซื้อยังจะยากเลยแต่มีคนรับซ่อมและไม่ใช่เป็นงานอดิเรกนะครับแต่ทำเป็นอาชีพหลักรายได้ดีซะด้วยนะครับเพราะไม่มีคนแย่งทำโอ้โห
อาชีพนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มากี่ปีแล้วครับ
28 ปีครับ28 ปีครับ
นานมากเลยนะพี่
ครับผมก็เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารเนี่ยครับขององค์การนี่แหละเริ่มจากมีเพื่อนคนหนึ่งไม่รู้จะทำอะไรก็ชวนกันมาซ่อมขอกระบอกเข้ามากระบอกของเราอะนะที่อู่ขอเข้ามาแล้วก็มาหัดซ่อมวันหนึ่งแล้วก็เอาไปทำงานเลยเอาไปซ่อมเลยเพราะว่าเพื่อนเขามีพื้นฐานเชื่อมมาอยู่แล้วเรื่องบัตรตีเนี่ยเขาทำมาอะไรอยู่แล้ว
ครับ โอ้โห ครับผมซ่อมแพงสุดราคาเท่าไหร่ฮะ
ราคาสุด300 บาท
300ที่แพงสุดแล้วถูกสุดเท่าไหร่ครับ
ถูกสุดก็10 บาท
10 บาท
เชื่อมรอยแตกนิดหน่อย
เชื่อมได้แค่นั้นเอง
ครับผมขายด้วยติดสติ๊กเกอร์ให้ใหม่ด้วยอะไรด้วย
ขายกระบอกด้วย
ครับผม
อยากจะมาซ่อมกระบอกกับพี่
ครับ
สามารถติดต่อพี่ได้ไงครับ
089-159-0979 ยินดีรับใช้ครับ
สำหรับสถานที่ยังไงโทรติดต่อพี่สมเกียรติอีกทีหนึ่งแล้วกันเรารู้ว่าพี่สมเกียรติไปทุกที่ของกรุงเทพและปริมณฑลเลย
เรื่องราวของอาชีพนักซ่อมทั้งหลายที่นำมาให้ชมกันอีกครั้งครับชมแล้วก็ได้ข้อคิดนะครับนั่นก็คือจะประกอบอาชีพอะไรนั้นหากทำในสิ่งที่ไม่ค่อยมีคนทำคิดให้ต่างแค่นี้ก็รับมือกับลูกค้าแทบไม่ทันแล้วล่ะครับและที่สำคัญครับคือทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดรักษาคุณภาพทำให้ลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจแค่นี้ก็จะประสบความสำเร็จในอาชีพที่คุณทำอย่างแน่นอนครับ
โอ้โห
นั่นเลย
เป็นไงครับคุณผู้ชมทึ่งกันไปตามๆกันจริงๆเรื่องราวของอาชีพนักซ่อมเนี่ยมีอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าที่เรารวบรวมมาเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดแล้วทั้งนั้น
ครับผม ครับผมวันนี้เป็นวันแรกนะครับส่วนพรุ่งนี้ยังมีรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเยอะแยะทีเดียวครับ
ใช่แล้วครับติดตามได้นะครับกับรายการของเรานะครับ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยามนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเที่ยงเศษๆแบบนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ